ข้าลูกเสือ เชื่อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบ บาทบงพระทรงสิงห์ พระบาทมงกุฎเกล้า จอมเปาลี ทรงราณีก่อเกื้อ ลูกเสือ มา ทรงอุตสา อบรมบ่มนิสัย ให้มีใจ รักชาติศาสนา ทรงสั่งสอน สรรพกิจ วิทยา เป็นอาภาผ่องพุทธ พุทธิ ไกร ดังดวงจันทราทิตย์ ประสิทธิ์แสง กระจ่างแจ้งแจ่มพบ สมสมัย พระคุณนี้ จะสถิต สนิทใน ดวงหทัยทวยราชไม่คลาดเลย
กองตรง ครับ พูดตาม กองตรง ก่อนเข้าให้วันทยาหัตถ์แล้วบอกว่ากฎของลูกเสือคือกฎของค่ายนี้ ได้ยินไหมครับ แล้วก็มือลงมาข้างนอก กองตรง เต็ม วันทยาหัตถ์ เห็นไหม ไปวันนี้ครับ
<laughs>
วันทยาหารที่ปีกหมวกปีกหมวก ไป
โอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว
นี่คือตัวอย่างที่ถูกต้อง
ถูกเอาเร็ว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  อ่ะ แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้วแก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว โอเค
มีคนไม่ทำครับ
ใครอ่ะ เอายังไม่ออก
ไม่ใช่มันเยอะไงให้อภัยไงเดี๋ยวดูรอบต่อไปจะละเลง
อ๋อ ไม่ ไม่ทำไม่เป็นไรตัดคะแนน
ตัดอย่างเดียว
ฮะ ก็ยังไม่ทำ
อ๋อเหรอ ถึงว่า
ต่อกันไกร ไข่ ผ้าไหม ไข่1 ใบ2 บาท 50 50 2 บาทที่หัวหินละเป็นถิ่นมีไทยผู้หลงรุ่นไว้ย้อนกำลัง หัวหินเป็นของมี จีนไทยฝรั่งก็มานั่งชมวิวจีนไทยฝรั่งก็มานั่งชมวิวเตรียมตัว แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว แก้วกะลาขันโตกเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้วกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบ2 บาท 50 52 บาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกรเอ้าหัวหินละเป็นถิ่นมีหอยปูหลงยุ้งหอยหินย้อยปะการัง หัวหินเป็นถิ่นคนกิจกรรมจีนไทยฝรั่งก็มานั่งชมวิวจีนไทยฝรั่งก็มานั่งชมวิว แก้วกะลาขันโตกเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว แก้วกะลาขันโตกเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้วกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบ2 บาท 50 52 บาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร ตบมือหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งสองครั้ง ทั้งหมดยืน
ยังมายืน
เดินเดิน เดิน เดินเดิน ขึ้นมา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  ขึ้นมา เอามือจับเชือกล่างดันตัวขึ้นมา ดันตัวขึ้นมาเอาขาเขย่า เอาขาเขย่า
เหนื่อย
ไป
ให้กินก่อนได้ไหม
สามฉาก เอามือขันหลัง ไม่ต้องการเสียงแล้ว เหมือนเมื่อเช้า จะได้ยินแต่เสียงคุณครูเท่านั้น เสียงเด็กห้ามพูด คุณครูพูดได้เท่านั้นเด็กห้ามพูด ฝึกความนิ่ง ตัวตรง นั่งตัวตรง มองข้าวไว้ มองข้าวไว้ มื้อนี้ที่เราต้องลำบาก มื้อนี้ที่เราต้องรอเพื่อน อ่ะ ใช่ป่ะ ขัดฉาก ขัดฉาก สองฉาก สามฉาก เอามือขัดหลัง
ยังมีเสียงอีกครับ
ก็ถ้าเธอยังดังอยู่ครูก็ขัดไปเรื่อยๆนี่แหละ ยัน6:30อ่ะ ครูบอกแล้วว่าต้องการเงียบที่สุดในโลก เนี่ยเสียงถาดเสียงอะไรนิดนึงมันก็ดังแล้วเพราะคนอื่นเขาเงียบกันหมด วางเบาๆลองฝึกซิ ดีมาก เดียว เรียบร้อยนะครับ
ยังครับครูแฝงไม่ครบครับ
เรามาเป็นหมู่คณะ เราก็ต้องกินเป็นหมู่คณะนะครับ เหมือนเดิมเวลาให้เริ่มกิน ก็ อย่าให้มีเสียงช้อน มื้อนี้เหมือนเดิม เหลือได้แต่กับ ไข่เจียวเหลือได้ แต่ข้าวห้ามเหลือ ตรวจทุกจาน จะกินไหมครับดังกว่านี้อีกจะกินไหมครับ ข้าวทุกจาน ดังแบบแข็งแรงไม่ใช่ดังแบบเล่น ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า ชาวนาเหนื่อยยาก ลำบากนักหนา สงสารบรรดา เด็กตาดำดำ ขัดฉาก ขัดฉาก สองฉาก เอามือขัดหลัง เริ่มกิน
ดังอ่ะทำไมมันยังดัง
ขัดฉาก ก็ครูบอกแล้วค่อยๆประคองหยิบ ค่อยๆ ผัดฉะ สองฉะ สามฉะ เอามือขัดหลัง แบบผู้ดี เวลากินก็กินแบบผู้ดีค่อยๆเม้มเข้าไป หุบปากด้วยเวลาเคี้ยว ลองดูซิสักหนึ่งวันในชีวิตกินข้าวลำบาก นะขอเหอะขอหน่อยหนึ่งวันเดียวเองและทำให้เธอจำไปทั้งชีวิต เริ่มกิน
เต้นครับตอนนี้เต้นโยกครับโยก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  โยกครับตอนนี้โยก จีนไทยฝรั่งก็มานั่งชมวิว แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้วกันไก่ไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบ2 บาท 50อันนี้เป็นไก่อย่างเดียว2 บาท 1 ใบไข่ผ้าไหมไข่กันไก่ หัวหินโยกโยกเต้นครับ หัวหินย้อยปะการัง หัวหินเป็นถิ่นคนมีสตางค์จีนไทยฝรั่งก็มานั่งชมวิวจีนไทยฝรั่งก็มานั่งชมวิว แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้วกันไก่ไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบ2 บาท 50 52 บาท 1 ใบไข่ผ้าไหมไข่กันไก่เอ้าหัวหินเป็นถิ่นมีหอยผู้ลงกุ้งฝอยหินย้อยปะการัง หัวหินเป็นถิ่นคนมีสตางค์จีนไทยฝรั่งก็มานั่งชมวิวจีนไทยฝรั่งก็มานั่งชมวิว โอเค ตบมือให้ด้วยตบมือให้ด้วย
สองเริ่ม ใครผูกเสร็จยกเลยนะ โอ้หยุด ที่หนึ่งในนาทีได้แก่ชื่ออะไรนะ เอพิลที่หนึ่งผู้ชายได้แก่ อิงเก่งมากโอเคเงื่อนที่หนึ่งผ่านไป
โอ้ยผิดเลย
ต่อไปเงื่อนที่สองเงื่อนประมง
ประมงชาวประมง
เงื่อนประมงเนี่ยประโยชน์ของมันก็คือ
จับปลา
ก็ใช่ประโยชน์มันก็คือการต่อเชือกเหมือนกันนะครับต่อเชือกที่มีขนาดต่างกันก็ได้หรือเท่ากันก็ได้ อย่างเช่นคุณครูไปซื้อเชือกมา2เส้นเนี่ย จะมาดึงชักกระเยอะกันเนี่ยเพราะว่าเชือกเส้นแรกที่มีอยู่มันสั้นๆดึงได้แค่ฝั่งละ5คนคราวนี้อยากจะดึงฝั่งละ20คุณครูเลยไปซื้อเชือกมาอีกเส้นหนึ่ง ดูก่อน แล้วเวลาต่อไงคุณครูจะเอาปลายเชือก2ปลายเนี่ยมาวางซ้อนกันแล้วก็ดึงออกมาหน่อย คราวนี้คุณครูจะผูกเลือกผูกปลายเชือกด้านใดด้านหนึ่งก่อนเลือกผูกปลายเชือกด้านนี้ก็แค่เอาปลายเชือกด้านนี้มาผูกให้เป็น ปมโดยมีเชือกที่เราจะต่ออยู่ตรงกลาง เห็นไหม แค่นี้เองแล้วเราก็มาผูกอีกปลายหนึ่ง ผูกเป็นปมโดยมีเชือกอีกที่เราจะต่ออยู่ตรงกลางแค่นี้เอง คราวนี้เราก็ดึง2เส้นให้หัวมาชนกันเห็นไหมมันก็ต่อกันแล้ว2เส้น
อ้าวขาด
เห็นไหมมาดูว่าเหนียวไม่เหนียว ห้องนี้ใครคิดว่าตัวเองแข็งแรงที่สุด
ผมว่า
ออกมาเบิร์ต นะครับโบ๊ทออกมา มาดูว่าการผูกเงื่อนนี้แข็งแรงจริงไหมอ่ะเบิร์ต
ครูดิครูเกียงให้
อย่าเพิ่ง
ผูกเชือกใช่เหรอเธอ
ดู ประโยชน์มันต่อเชือก
อยู่คนเดียวครับ
โบ๊ทดึงให้แรงที่สุดให้มันขาดเลย ขาดยัง พอแล้วพอแล้ว
ผมไม่แรงมาก
เห็นไหมเป็นไงลูกแข็งแรงไหม
แข็งแรง
นะครับเงื่อนนี้ ดึงเองก็ไม่มีหลุดนอกจากว่าเชือกมันไม่แข็งมันจะขาดพุดออกไปเลยนะครับ
หมอบความ แหม ถ้าเมื่อกี้เป็นลวดหนามจริงนะตายพวกแกน่ะ
ไม่ตายครับ แบบ โดนตัดตั้งแต่หัว
นั่น
หัวขาดกูได้เป็นเรื่องหนังจริงเหรอ จริงนี่ครับ จากหัวหนังหัวขาด แก
ตามอีกตามอีก โอ้ยโดนบาด
แบมตายแล้วกูลากคนเดียวไม่โดนเลยคนแรกที่กูเลยนั่นแหละ หัวถ้าไหลลงไปอื่นลงไป
ยังรอเพื่อนเสร็จก่อนแข่งกันไม่ได้อย่าลืม แข่งกันไม่ได้อย่าลืมระวังลื่นระวังลื่น
อะไร
ฉันทำอะไรผิด
บหนอ แล้วก็เท้าซ้ายมาซิด กราบหนอเท้าซ้ายมาชิดกราบหนอ ยืนหนอ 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 อยากเดินหนอ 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 ต่อไป เดินเท้าขวานะ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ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  ขวา ย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวา ย่างหนอ ซ้ายย่างชิดหนอ ต่อไปเราจะกลับนะลูกนะ อยากกลับหนอ อยากเฉยๆนะโยมนะ อยากเฉยๆอย่าเพิ่งกลับลูก นะ อยากกลับหนอ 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 ต่อไปเราจะหันไปทางขวานะ กราบหนอ ยกแล้วก็นำเท้าซ้ายมาชิดด้วยลูก กราบหนอ
กราบหนอ โอเค เป็น step 3 step นะโยมนะ เป็น step แต่ละ step นะ ยืนให้ตรงจัดแถวให้ตรงลูกจัดแถวให้ตรงแต่ละหมู่นะแต่ละหมู่จัดแถวให้ตรงลูกไม่ต้องชิดเพื่อนนะลูกนะ
พอประมาณหนึ่งช่วงไหล่ แขนกลาง มือซ้าย จับที่เอว มือขวาโน้มไปด้านข้าง ค้างไว้ค้างไว้เยอะที่สุด ค้างไว้เยอะ ใครไปได้เยอะเนี่ย เอวจะดี หนึ่งนับด้วย10 ครั้ง ค้างไว้10 วิ เปลี่ยนข้างทำแบบช้าๆ จะทำให้จิตใจอ่อนโยน มือนิ้วประสานกันดันมาข้างหน้าแขนให้ตึง ยกขึ้นยางเหมือนเดิมขึ้นข้างบนแขนให้ตึงให้สูง มันต้องทำด้วยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสียงดังใช้ได้ เสียงมาแล้ว ยังไม่ได้ให้เราลงเลย ค้างไว้ ทีนี้อย่าเพิ่ง11สิจ๊ะ เท้ายกส้นเท้าขึ้นปลายเท้ายืนที่พื้น เหยียดให้สูงใครที่อยากตัวสูงพยายามทำแบบนี้ดูครูปูเป้ไหมสูงขึ้นเยอะเลย ผู้หญิงโป๊ะป่ะครับ อย่าหัวเราะสูงกว่าพวกเธอก็แล้วกัน ค้างไว้แล้วให้มากที่สุด
ใครทำได้นานนะครับ เด็กๆท่านี้ช่วยฝึกความทรงตัวนะครับ นะใครทำอยู่ได้นานค้างได้นานคือการทรงตัวจะดี
เหมือนเดิมมือเหมือนเดิมไปด้านซ้าย โอ้ย โอ้ยใครรู้สึกฟังนะครับใครรู้สึกตึงที่เอวและหลังถือว่าทำถูกต้อง ใครไม่ทำ เดี๋ยวจะได้โดดตบอีก100ค้างไว้ นับ10เปลี่ยนข้าง หนูครับ